มัน ส่วนมากการศึกษาไทย ยังไม่ทราบเลย ปีไหนแล้วปีสี่แล้ว ปีสี่แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ตรงไหนหรือทำงานอะไร มันน่าคิดนะ แล้วยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองจะไปที่ไหนฮะมัน ส่วนมากการศึกษาไทยเป็นอย่างนี้เรียนจะจบแล้วยังไม่รู้ตัวเองจะไปที่ไหนฮะ ยังไม่รู้อนาคตเลยแล้วน้องสำหรับงานที่บ้านเราที่กรุงเทพน้องอยากทำงานที่ไหนก็บอกอยากทำที่บ้านคือที่จันทร์ อยากทำแล้วรู้ไหมว่างานอะไรก็ยังไม่รู้อีกพี่มีงานอยู่งานหนึ่งนะครับนะครับบริษัทเป็นบริษัทหนึ่งให้เงินที่วันละหนึ่งพันหนึ่งพัน สนใจไหมจ่ายทุกวัน แค่นี้ถ้าอยากรู้ไปพบที่นะตรงนั้นที่ศูนย์นะครับผมบอกให้ไปที่ศูนย์หลังจากนั้นก็น้องก็ พักเราก็พักปุ๊บแบงค์ให้เขาดูเนี่ยเนี่ยวางพันจริงไหมครับตอนที่เขาดู ก็มีคนอยู่สองสามประเภทประเภทหนึ่งก็คือตาโตจริงนี่ว่า อีกประเภทหนึ่งก็คือดูแล้วเฉยๆอีกประเภทหนึ่งก็ไม่เชื่อว่าสวัสดิ์เอาเงินจากที่อื่นมาใส่หรือเปล่า มีคนในสามประเภทที่ชวนนะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากนี้ในธุรกิจจอยคอยหรือธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเจอคนเอา เฉยๆและปฏิเสธ มีน้องปายอยู่คนเดียวนั้นเนี่ยที่วิ่งตามผมไปสวัสดิ์อยู่ที่ไหนครับหลังจากนั้นก็ผมชวนเขาไปที่ศูนย์ น้องปายเขาก็เลยไปดูไปเห็นไปคุยนะครับแล้วก็ตัดสินใจมาทำธุรกิจตรงนี้กับเรา นะครับส่วนรายละเอียดเป็นยังไงนะผมอยากให้เขาพูดในตัวเขาเองครับขอเชิญน้องปายครับ ก็ทำมาก็โอเคนะครับสิบห้าโปรนะครับจากการวิธีการทำของเขาทำยังไงนะเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ติดเกมนะครับติดเกมงอแงนะครับก็อ่าโอเคครับเชิญน้องปายครับ
ไม่มีคำว่าสำเร็จหากเราได้เริ่มต้น ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากเราได้ค้นหาไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากยังต้องพึ่งพาไม่มีคำว่าดีกว่าหากเราไม่ตั้งใจครับ สวัสดีครับผมนายณัฐพลเกียรติแก้วสถาพรนะครับก็ตอนนี้ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับยังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ยังไม่จบนะครับ ก่อนอื่นเลยผมมาเจอธุรกิจนี้อะไรคือผมก็อยู่ในช่วงฝึกงานของปีที่สี่แต่เพียงว่าไปเจอสารวัตรก็อย่างที่สารวัตรแนะนำบอกว่าจบไปทำงานอะไรผมก็คิดไม่ได้ เราจนนั้นวันนั้นแหละครับกลับมาคิดกลับมาคิดที่บ้านว่า เราจบไปเราทำงานอะไรสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ผมก็ list เลยครับหนึ่ง ต้องการ ให้ครอบครัวมีความสุขสองต้องการเรียนต่อให้จบสามต้องการปริญญา สี่ต้องการมีรถมีบ้านมีอะไรก็ list ลงมาเลยครับแต่ สุดท้ายผมก็โยงต่อไปไอ้บ้านรถอาชีพดีๆแล้วสุดท้ายผมต้องการอะไรผมก็โยงต่อไปบ้านต้องใช้อะไรซื้อครับ รถนะครับ การศึกษาเรียนต่อต้องใช้ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมเอ้ยสุดท้ายมันตกทำไมมันไปตกที่เงินครอบครัวจะอบอุ่นได้ ต้องใช้เงินให้เขามีความสุขแต่เราจะทำยังไงล่ะ จนวันนั้นสวัสดิ์บอกว่ามีงานวันละพันก็โอเค เราก็ตามสวัสดิ์ไปเลยครับไปที่ศูนย์ ก็ได้เรียนรู้สุดท้ายผมก็ดูผมก็ตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ยงาน ตกไปไปมาๆแล้วพอสุดท้ายเขาให้ดูระบบผมก็คิดถึงระบบดูโอ้ระบบทำไมมันง่ายจังเลยแค่มีไซส์โกฝากโกจ่ายแล้วหนึ่งพันแค่นี้เองครับคือวันละพันขั้นต่ำอย่างนี้ทำได้ไหมครับได้แต่ผมมีปัญหาตรงที่ว่า ไม่มีตังค์มีวันนั้นติดตัวทั้งตัวก็คือสี่ร้อยห้าสิบบาทพอดีค่าสมัครพอดีเป๊ะเลยครับ แต่เราก็อยากได้ยาเพราะเราสนใจในตัวยาด้วยว่าพ่อเราป่วยเป็นเบาหวาน เราจะทำยังไงล่ะ เราอยากได้ยาเราซื้อเลยเราขอซื้อสวัสดิ์ครับถ้าเกิดผมขอซื้อสวัสดิ์บอกผมมาทั้งสิบให้ค่าสมาชิก เอ๊ะไม่ได้เราเห็นซื้อสมัครมันได้เลยเอาสมัครเลยวันนั้นเลยเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทมาเรื่องตัวที่ผมมีสมัครสมาชิกครับ แต่ เอายาตัวนี้ไปให้พ่อกินพอวันรุ่งขึ้นโอ้โหสุดรันทดเลยครับไม่มีตังค์กินข้าว ทำไงล่ะครับขอข้าวเขากินครับ ทำอย่างนี้คือตอนเที่ยงปุ๊บผมก็ไปหาสอนคณิตสอนอ่าเป็น ผู้ดูแลฝึกงานของผมนะครับสอนครับผมเอ่อขอทานข้าวด้วยคนได้ไหมครับเขาถามอ้าวทำไม ผมไม่มีตังค์ครับไปทำไม่หมดก็เราก็ไม่กล้าบอกนะพอดีมัน ช่วงทางแรกนะครับไม่มีตังค์เราก็บอกเขาอย่างนี้ก็ผมขอเขากินอยู่สามวันทั้งกลางวันแล้วก็ตอนเย็นเขาก็ดูแลผมอย่างดีเลยนะครับผมขอเขากินสามวันจนพ่อบอกว่าเอายาไปอีกขวดนึงผมก็เริ่มแปลกใจ ครับผมก็เอายาเนี้ยเอาเงินของพ่อให้จ่ายเงินมาเอาเงินไปลงโกเอายามาให้พ่อใช่ไหมครับแต่คือผมมาด้วยความที่ไม่พร้อมเลยแต่ผมเป็นคนเดียวคนหนึ่งที่ว่าไม่เคยพูดคำว่าไม่พร้อมครับ ผมก็ อยากจะสู้อยากจะมีรายได้ใช่ไหมครับเพราะผมเห็นแล้วยาก็ดีแล้วผมเปิดใจแล้วทีนี้ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์ลงโก อยากมองระบบธุรกิจออกแล้วอยากลงสิบห้าโกทำยังไงครับ ก็ต้องหาตังค์ลงแต่ทำยังไงผมไม่มีตังค์ก็เลยวันนั้นตัดสินใจไปขอกู้ เดิมเป็นเด็กเล่นเกมไปขอกู้กับเจ้าของร้านเกม เจ้าของร้านเกมคือเขามีรายได้เขาเปิดร้านใช่ไหมครับผมก็ไปขอกู้เออพี่โอ๊ตครับก็บอกกับผมขอกู้ได้ไหมครับเขาถามเขาทำอะไรโอ้โหเรื่องเงินมันเยอะเขาบอกโอ้ ไม่ให้ผมก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขาไม่ให้หรอกครับเพราะเขารู้ประวัติว่าเราเป็นเด็กเล่นเกมเราจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะไปติดยาเสพติดไปติดการพนันหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ผมแค่บอกกับเขาว่าผมคนหนึ่งอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ผมขอกู้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้เพราะอดีตของเรา เราจะเอาตรงไหนมาคืนเขาถ้าเกิดเขาให้ไปเหมือนเขาให้ไปเลย ใช่ไหมครับเขาเราขอเขาไม่ได้จนสุดท้ายก็ไปธนาคารธนาคารก็ให้คือไม่กล้าบอกแม่นะถ้าเกิดบอกแม่แม่เป็นลมตายแน่เลยครับ ก็ไม่กล้าบอกนะครับก็ไปหาผู้รู้นี่สุดท้ายไม่ได้เลยสักรายครับ จนผมตัดสินใจว่า เราอยากทำแล้วทำไมยังมีวิธีนึง วันนั้นก็เลยวิ่งไปบ้านสารวัตรขอยาสารวัตรยืมกับยืมไปหนึ่งโกคือสองคนใหญ่หนึ่งขวดเล็กนั่นแหละครับผมขอยืมไปแค่นั้นแต่เพียงผมแค่เอาไปขายเพื่อจะลงตัวตัวเอง แต่ขายกับพันเก้านะครับแต่คือมันไม่มีวิธีอื่นแล้วว่ากู้ก็ไม่ได้หางานทำมาหาในตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะเรียนก็จะไม่จบแล้วเพราะเกรดตกเพราะเราเล่นแต่เกมพ่อตีหัวแตกได้เลยก็ไม่กล้าบอกด้วย พ่อบอกอ่ะการเรียนเป็นไงบ้างก็ดีเขาถามอีกครับก็ดีก็ดีตลอดแต่เรานั่งเล่นเกมพ่อให้เงินพ่อผมเป็นคนขี่วินมอเตอร์ไซค์ เป็นเบาหวานที่ต่างหากให้เงินวันละร้อยทุกวันแต่ผมเอาเงินตรงนั้นไปเล่นเกม นี่ครับสิ่งที่ผมเจ็บใจถึงทุกวันนี้ทำไมผมไม่เรียนให้มันจบไป นะครับผมก็ ขายโลโก้โลโก้จนหนึ่งเดือนครบสิบห้าโกเลยครับ ผมก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างจนพ่อเห็นพ่อแม่เห็นจากคนที่ไม่เคยอยากให้ลูกทำตรงนี้อยากให้ลูกเรียน ผมก็จะสุดท้ายผมบอกความจริงว่าพ่อแม่อยากบวชผมได้ไหมถ้าเกิดผมจะบอกอะไรความจริงอย่างหนึ่งพอแล้วเขามานั่งคุยนั่งโต๊ะพ่อแม่นั่งผมนั่งพื้นก็คือเตรียมโดนแน่ๆเลยผมบอกพ่อว่าผมอะเรียนไม่จบนะ เขาก็ตกใจ เขาก็คือตอนแรกก็อย่างแรกนะครับคือลูกชายโดนทุกคนนะครับหัวเหม็นเลยครับวันนั้น แต่ก็บอกเหตุผลว่าวันนี้ผมนี่ไม่จบจริงแต่ผมหาวิธีทาง เพื่อจะส่งตัวเองเรียนโดยไม่ขอเงินพ่อแม่ และจะไม่รบกวนพ่อแม่อีกต่อไป ผมก็บอกตัวนี้แหละจากที่พ่อไม่เคยเปิดใจว่าอย่าไปทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมือนพี่สาวอีกคนนึงก็ทำเครือข่ายแต่ไม่สำเร็จใช่ไหมครับ เหมือนคนนึงแต่ผมอยากทำใจอยากทำเพราะมันง่ายครับไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออายุครั้งเดียวตลอดชีวิตวันนี้ครบสิบห้าโกถามว่าปีหน้าเราต้องมาลงสิบห้านะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับวันนี้ผมก็บอกพ่อบอกความจริงไปก็พ่อบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพ่ออยากให้เราเรียนจบไม่ใช่เพื่อตัวเขาหรอกเขาเพื่อตัวเราเองเพื่อให้เราได้ปริญญาไปหางานทำ แต่เพียงวันนี้ผมบอกไม่เป็นไรผมขอโทษครับแต่ผมมีตัวนี้รองรับไปแล้วเพราะ เปิดโอกาสให้ผมสักครั้งได้ไหมเขาก็เปิดให้ผมลุยเต็มที่จนทุกวันนี้ผมวันนั้นผมบอกกับว่าสอนครับผมอยากสำเร็จไปกับผมหน่อยได้ไหมครับคือผมนัดนัดคนได้สี่คนไปกับสวัสดิ์อยู่สองวันได้มาหกสิบโลครับ เสร็จแล้วก็ไปชวนเจ้าของร้านเกมแบบที่ไปยืมตังค์ชวนมาลงโก เสร็จแล้วก็ไปหาสอนคณิตสอน ตัวนี้ก็สอนว่าอ่าเป็นคนที่ให้ผมกินข้าวปีที่เลี้ยงยอมเลี้ยงผมตอนนี้ไม่มีเงินก็ชวนมาลงโกชวนชวนมาชวนทุกคนเก่าๆที่เคยไปหากู้ชวนมาลงโกให้หมดชวนไปดูเพราะเขาเห็นเราเปลี่ยนแปลงเขาเลยตามเรามาใช่ไหมครับวันนี้ก่อนที่จะให้เขายอมรับในตัวเราได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนแปลงจากเด็กเล่นเกมซะก่อน ผมก็เลยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนจนกลับมาลงโกจนสุดทุกวันนี้ครับผมก็ส่งบ้านเดือนสองหมื่นให้พ่อแม่ใช้ ก็เด็กอายุสิบเอ็ดนะครับไม่มีอะไรมากก็ทำได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคใช่ไหมครับ